สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งของดีครับ นี่ <laughs> มาบ้านนาครับ บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อู้ กิ่งเปียก เบิ่งพี่น้อง ขามเทศ งามคักบ่ นี่ทีเด็ด บ่เท่าใดเด้นี่ เปียกในกะต่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นไอ้ของแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ของแท้นี่หมากมอนเลย
เออ หมากมอน
หมากมอน
สุดยอดเลย อย่างงาม ขามเทศก็งาม โอ้ อุดมสมบูรณ์คักขนาด สะออนคักพี่น้อง
เอาถุงมาใส่หมากมอนกันเดี๋ยว